Hello, how are you?
Tier 10 นี่คือรถถังจากช่วงยุคกลางสงครามเย็น
หรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ
เอาตามจริงคือทั้งอเมริกาและโซเวียตอ่ะคือแบบตึงทั้งคู่เลยฮะ และในคราวนี้ผมจะมารีวิว tier 10 ช่วงต้น ซึ่งข้อสังเกตของช่วงต้นนี้คือ แทบทุกคันนั้นมักจะเป็นรถช้าเหมือนกันหมด
ไม่นับรถถังเบาอ่ะนะ
และส่วนใหญ่ก็รถจากคอมมี่หมดเลยนะ ยกเว้นแต่อังกฤษเนี่ยรู้บริเตเนียมาจากไหนเนี่ย
ลูบริทาเนียบริทาเนียลือตาแวบ
เอาละเอาละผมว่าโหมลงพอแล้วในตอนที่ผมพากอยู่นี้ คือวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม เราจะมาดูกันว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนอะนะ
ทำช้าจังปะโถ
CTC 96A รหัสอุตสาหกรรม WC122R Matching Rank 10 สัญชาติจีน คลาส MBT รถถังกลาง ติดปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ความเร็ว 65 ถอยหลัง 6 พลรถ 3 คน reload 7.1 วิ ใช้การโหลดแบบ autoloader กระสุนจะเป็นตามนี้ นี่คือรถถังจีนที่มีการออกแบบคล้ายกับรถถังรัสเซีย อย่างเช่น T90 แล้วถ้ามานั่งถามว่ามันต่างจาก Tier 9 ยังไง อย่างแรกคือ ERA หลักๆก็แค่นั้นแหละ
และก็ความเร็วถอยหลังลดลงด้วยแฮะ
ก็นะรถสไตล์รัสเซียเนาะ
ปกติสินะ
แม้ดูเหมือนว่ามันจะช้ากว่ารถนาโต แต่มันก็ไม่ได้ช้าจนน่าเกลียดขนาดนั้น มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ที่มีค่าเจาะเกราะของลูกเข็ม 460 หน่วย
ว่าแต่มันแรงขนาดไหนอ่ะ
ก็ตามที่เห็นในต้นคลิป คุณสามารถยิงเพจล่างของเอบามได้
ว้าวของดีแฮะว่าแต่ข้อเสียล่ะ
ก็เพจล่างฮะ ข้อเสียมาตรฐานของรถทั่วไปเลย แต่วิธีเล่นน่ะ มันก็มีอยู่ ซึ่งก็คือหาเนินสักที่ในการเล่น หรือไม่ก็กำแพงบ้านก็ได้ฮะ และจากนั้นให้คุณเฉียงตัวแบบ 45 องศาออกไป ซึ่งจะมีโอกาสที่เมื่อคุณโดนยิง มันจะไม่เข้ารางกระสุน แต่มันจะไปโดนแทงน้ำมันแทน
ก็แค่มีโอกาสอะนะ
และวิธีนี้สามารถใช้ได้กับรถถังทุกคัน แต่อย่าใช้บ่อยฮะ ซึ่งโดยรวมก็ไม่ได้มีข้อเสียฮะ และมันก็น่ากลัวด้วย เพราะฉะนั้น Tier S ฮะ คือมันก็ยังเก่งเหมือนเดิมอะนะ CLT 11 สัญชาติจีน คลาสรถถังเบา หรือ IFV ติดปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร ความเร็วเคลื่อนที่ 110 ถอยหลัง 9 พลรถ 4 คน reload 6.7 วิ กระสุนจะเป็นตามนี้ มันคือรถเบาที่ขนาดนั้นเหมือนจะไม่เบาเท่าไหร่ฮะ
โอ้ยไม่เหยียบแน่
โอเคโทษทีโทษที ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมรถถังรุ่นใหม่ที่ติดปืนเล็กนั้นมักจะมีค่าเจาะเกราะที่สูง
น่าจะเพราะลูกเข็มด้วยอ่ะนะ
แต่สิ่งที่มันจะเด่นที่สุดคือ ATGM ที่นอกจากค่าเจาะที่สูงลิ่วเป็นธรรมดาอยู่แล้ว พลังทำลายนั้นก็สูงตามไปด้วย แต่ในบางครั้งลูกเข็มมันก็ดีกว่าแหละ และก็อย่าลืมนะว่านี่คือรถถังเบาอะนะ
นี่สินะคือข้อเสียของ ATGM น่ะ
ก็ใช่แหละฮะ กระสุนจะไปชาติหนึ่งอะเราโดนลูกเข็มแทงก่อนแล้วว่า ส่วนเรื่องความเร็วนั้นก็รถถังเบาฮะ มันควรจะเร็วเฮ้ย
แล้วถ้าช้าล่ะ
ก็ง่ายมากเลยฮะ Tier C ซึ่งโดยปกติแล้วฮะ ผมจะเกลียดล้อยาง นั่นก็เพราะว่ามันเลี้ยวยากอะนะ แต่รถคันนี้คือมันก็งั้นๆน่ะ
ทำอะไรเนี่ย
ซึ่งโดยรวมคือผมชอบนะ รถคันนี้ คือมันออกแนวเล่นยากไปนิดนึงเพราะล้อยางและอ้วน
IFV อ่ะนะ
แต่โดยรวมก็ถือว่าดีฮะ Tier A CBD O4A สัญชาติจีน คลาสรถถังเบา หรือ IFV ติดปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตร reload 0.2 วิ มาพร้อมกับปืนรองขนาด 100 มิลลิเมตร reload 4 วิ ความเร็ว 77 ถอยหลัง 19 พลรถ 3 คน กระสุนปืนหลักจะประมาณนี้ และกระสุนปืนรองจะประมาณนี้ ถ้าคุณคิดว่าหน้าตามันเหมือนรถรัสเซีย ก็ใช่ฮะ คุณคิดถูกแล้ว เพราะเดิมทีต้นฉบับของมันนั้นคือ BMP-3 และก็ถูกจีนนำไปดัดแปลงอะนะ
จีนการช่างเหรอ
ซึ่งถ้าเกิดว่า BMP-3 เข้าเกมมาจริงก็ประมาณนี้แหละฮะ
น่าจะคล้ายกันน่ะนะ
เอาละ เรามาให้คะแนนกันดีกว่าฮะ ขนาดตัวเล็กกระทัดรัด ไม่เชื่อก็ลองเทียบดิ
ว้าวเล็กจริงฮะ
ส่วนปืนนั้นสามารถจัดการรถเบาได้ และก็ต้านอากาศยานหากใครอยากทำอะนะ
นั่นแมวใช่ไหม
และปืนใหญ่ขนาด 100 มม.ที่สามารถต้านรถถังได้ ซึ่งอันนี้ของดีฮะ แต่ผมไม่มีคลิปอะนะ เสียดายแฮะ ความเร็วถือว่าดีมาก และวิธีเล่นคือใช้สนับสนุนเพื่อนร่วมทีม
อะไรวะนั่น
และกรณีสำคัญฮะ หากคุณเจอรถถังอ่ะ ให้ใช้ missile นะ อย่าใช้ปืนหลัก ปืนหลักไม่ไหวหรอกฮะ Tier S ไม่มีอะไรต้องติฮะ PG409 ปืนต่อต้านอากาศยาน ติดปืนใหญ่ขนาด 35 มิลลิเมตร 2 กระบอก ความเร็ว 72 ถอยหลัง 17 พลรถ 3 reload 0.1 วิ กระสุนจะเป็นตามนี้
จะว่าไปแล้วทำไมกระสุนถึงมีแค่ 400 นัดเองอ่ะ
มันก็มีคำตอบอยู่ฮะ ดูนี่นะ
ว้าวรัวจังแฮะ
คือถึงแม้ว่าหน้าตามันจะต่างกัน แต่มันก็ยิ่งรั่วเหมือนกัน ค่าเจาะเหมือนกัน แถมเสียงปืนยังเหมือนกันเอก แต่ก็นั่นแหละฮะ มันเจาะน้อยอ่ะเนาะ แถมกระสุนที่ใช้ก็ตามนั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อความเป็นกลางฮะ Tier AA
อย่าหาเล่นถ้าไม่อยากเล่นพี่เลนอ่ะนะ
และต่อมาก็จะเป็นรถอังกฤษฮะ Challenger Mark 2 Matching Rank 10 สัญชาติสหราชอาณาจักร คลาสรถถังกลาง หรือ MBT ติดปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตร ความเร็ว 61 ถอยหลัง 40 พลรถ 4 คน reload 5 วิ กระสุนจะเป็นตามนี้ สิ่งแรกที่คุณต้องเข้าใจก่อนคือ ไอ้คันเนี้ยไม่ใช่ Challenger 2
อ้าวแล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันคือ Challenger 1 ฮะ แค่ Mark 2
อ้าวตายแล้วตัวหลอกกันทั่วหน้าแฮะ
ในเรื่องความเร็วนั้นมันออกตัวช้าไปหน่อย ก็ให้เวลาพี่แกสัก 10 วิถึงจะเร็วฮะ
มันก็นานเกิน
ส่วนเกราะนั้นจะมีเกราะรีดเนื้อเดียวเป็นตัวถังที่มีขนาด 38 มิลลิเมตร เพจล่างจะเป็นเกราะรีดเนื้อเดียว 70 มิลลิเมตร เอาล่ะสารภาพผมเริ่มงงแล้ว เดี๋ยวผมคำนวณให้ตามนี้ละกัน เห็นแบบนี้ถามว่าหนาไหม ผมก็ไม่รู้ฮะ ผมหมายถึงใครมันจะอยากออกไปโดนยิงอ่ะจริงไหม แล้วส่วนมากน่ะ ตอนคุณโดนน่ะ มันจะไม่โดนแบบธรรมดาหรอกจริงไหม
ถึงกับแห้งเลย
แต่ที่แน่นอนคือเพจล่างฮะ นัดเดียวจอด
เหมือนกับรถโซเวียตเลยแฮะ
และส่วนเรื่องปืนก็ เอาง่ายๆฮะ 400 มม. สามารถยิงเพจล่างของ เอบามเข้า และมันก็ 120 มม. ด้วยไง ปืนดี แต่มันก็ใช้ยากไปหน่อยฮะสำหรับผมนะ ซึ่งสาเหตุหลักจะมีอยู่ 2 ข้อ ข้อแรกคือเรื่องความเร็วออกตัวที่ช้า ข้อ 2 ผมไม่ได้มั่นใจในเกราะขนาดนั้น อันนี้คือบทเรียนจากเซนจูเรียนฮะ เกราะป้อมเหมือนดีนะ โดนยิงทีแหกเลย
ก็นะรถอังกฤษนะ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตให้ tier B ละกันฮะ TTD รถถังกลางหรือ MBT ติดปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร ความเร็ว 78 ถอยหลัง 34 พลรถ 4 คน reload 6.7 วิ ส่วนเกราะก็จะเป็นตามนี้ กระสุนจะเป็นตามนี้ เรื่องความเร็วน่ะ มันอาจจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็ได้ ที่รถถังแต่ละคันนั้นมักจะออกตัวช้าเสมอ ซึ่งก็ตามที่ว่าแหละ หากคุณให้เวลามัน มันก็จะเร็วเองแหละ
แต่ก็นะหักคะแนน
ส่วนเรื่องปืนน่ะ มันค่อนข้างเล็กอยู่ขนาดปืนนะ แต่พลังทำลายน่ะ ผมว่าโอเคนะ
ทำไปทำไมฮะ
แต่เสียดายฮะ คันนี้ไม่มีปืนกลน่ะสิ อันนี้คือผมขัดใจฮะ เพราะในบางครั้งสิ่งก่อสร้างน่ะมันบังตาจนน่ารำคาญ และสิ่งที่เราอยากทำอย่างแรกคือสาดปืนกลทำลายภาษีประชาชนซะเลย
โอ้ไม่นะภาษีฉัน
แต่อย่างน้อยมันก็ดีที่ว่ามีลูกเข็มอยู่ เพราะถ้าเป็น HE นี่แบบบันเทิงนะเฮ้ย และส่วนเรื่องเกราะนั้นเอาจริงฮะ มันหนาอยู่ แต่ก็ตามที่ว่าล่ะฮะ ผมไม่ยอมโดนยิงหรอกปะโท แต่ก็ไม่ต้องห่วงฮะ ผมได้ทำชีตของเกราะไว้แล้ว ก็ที่คุณดูเมื่อกี้นี่แหละ และสรุปว่าคันนี้ดีไหม ดีฮะ มันดีมาก แต่ไม่ได้สุดขนาดนั้นนะเด เอาเป็นว่ามันดีกว่า Challenger Mark 2 ละกันฮะ Tier A นักรบทะเลทราย Desert Warrior คลาสรถถังเบา หรือ IFV ติดปืนใหญ่ขนาด 25 มิลลิเมตร พลรถ 3 คน reload 0.3 วิ มาพร้อมกับอาวุธรอง จรวดเทาขนาด 152 มิลลิเมตร reload 0.4 วินาที ความเร็วกับถอยหลัง 82 กระสุนปืนหลักจะเป็นตามนี้ และกระสุนปืนรอง 2 บ้องจะเป็นแบบนี้ คือก่อนหน้านี้ตอนเล่นคันอื่นน่ะ ผมก็โดนคันนี้เล่นไปไม่ใช่ย่อยเลยฮะ แต่พอมาเล่นเองนี่แบบผมรู้สึกแปลกๆอ่ะ
มันออกตัวช้าอีกแล้วใช่ไหม
ก็ใช่ละฮะ จะเรียกว่ามันคือเอกลักษณ์ก็ได้ฮะ หักไปหนึ่ง tier
เอาซะงั้นแฮะ
ส่วนเรื่องปืน อันนี้ตำราเดิมฮะ ปืนหลักไว้จัดการรถถังเบา
อันนั้นไม่เบานะเฮ้ย
ส่วน missile มีไว้สำหรับต่อต้านรถถัง ซึ่งเห็นสองบ้องแบบนี้เหมือนจะดีใช่ไหม แต่เอาละ ผมก็มีข้อเสียให้อยู่ คือใช่ฮะ ตัวบ้องอ่ะ มันสามารถติดกำแพงได้ และมันก็จะกลายเป็นอุปสรรคในการดักยิงอ่ะนะ
คล้ายกับแบรดลีย์เลยฮะ
ซึ่งโดยรวมคือคันนี้มันก็ใช้ได้ฮะ แต่ก็นะ ไม่ได้มากขนาดนั้นน่ะ Tier B CA35 ปืนต่อต้านอากาศยาน ติดปืนใหญ่ขนาด 35 มิลลิเมตร ความเร็ว 132 ถอยหลัง 40 ตัวปืนมีกันอยู่ 2 กระบอก พลรถ 3 คน reload 0.1 วิ กระสุนจะเป็นตามนี้ ก็เผื่อใครจำได้ฮะ นี่คือคันที่ผมเอาให้คุณดูใน AA จีนน่ะนะ
ถ้าจำฉากนี้ได้อะนะ
ซึ่งก็นี่ฮะลักษณะการเจาะเกราะ และผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมอ่ะนะ คือไอ้คันนี้อ่ะมีระบบที่ว่าหากคุณนั้นโดนยิงรางกระสุนคุณจะไม่แห้ง แต่คุณจะโดนไฟไหม้พร้อมกระสุนจะหายไปหมด ซึ่งถามว่าผมรู้ได้ไงก็สังเกตฉากเมื่อกี้ฮะ
อ่ะเข้าใจละ
ซึ่งหลังจากนั้นก็ AA ปกติแหละฮะ Tier AA และต่อมาจะเป็นรถถังโซเวียตกันละฮะ เหนื่อยจังแฮะ T72B 1989 สัญชาติโซเวียต คลาสรถถังกลาง หรือ MBT ติดปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ความเร็ว 66 ถอยหลัง 5 พลรถ 3 คน reload 7.1 วิ เกราะจะเป็นตามนี้ กระสุนจะเป็นตามนี้ นี่คือรถถังที่คุณสามารถพบเห็นได้บ่อยมากในชีวิตจริง
มันคือ AK47 เวอร์ชันลูกถังอะนะ
ก็พบเห็นป้อมบินในยูเครนอยู่ฮะ
อ้าวซะงั้นแฮะ
ซึ่งคุณก็ไม่ต้องกังวลว่าผมจะด้อยค่ารถถังโซเวียต เพราะเอาตามจริงผมอวยโซเวียตฮะ
สายาเตโลเช
เอาละเอาละเข้าเรื่องเข้าเรื่อง ถามว่ามันเพิ่มอะไรมาจาก T72A เห็นได้ชัดสุดคือ ERA ซึ่ง ERA รุ่นนี้สามารถกันลูกเข็มได้
คือมันกันแบบกันเลยอ่ะ
และที่เหลือก็ไม่ต่างจากเดิมมาก ยกเว้นแต่เรื่องหนึ่งที่ว่าผมไม่โอเคจริงฮะ นั่นคือเรื่องความเร็ว
ความเร็วการถอยหลังใช่ไหม
คืออันนั้นโอเคฮะ แต่ที่ผมหมายถึงคือความเร็วในการออกตัวเนี่ยแหละ มันคือข้อเสียเดียวกับรถถังของสหราชอาณาจักร ก็ได้ความที่ว่ามันติดเกราะ ERA หนักจนเกินไป มันก็เลยออกตัวช้า และก็เลี้ยวอืดไปนิดนึง แล้วแค่นั้นก็มากพอแล้วฮะ ที่ผมจะลด tier มันนะส่วนเรื่องปืนก็เหมือนเดิมฮะ แถมเจาะสูงกว่านิดหน่อยด้วย ส่วนวิธีเล่นก็เหมือนกับรถจีเลยฮะ ก็แบบที่ผมทำเนี่ย ซึ่งสรุปคือโดนลด tier เพราะความเร็วในการออกตัว มันทำให้เล่นยากขึ้นน่ะนะ ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมฮะ Tier A T62 B4 Class MBT รถถังกลาง ติดปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ความเร็ว 66 ถอยหลัง 5 พลรถ 3 คน reload 7.1 วิ กระสุนจะเป็นตามนี้ มันคล้ายกับ T72 ใช่ฮะ แค่คล้าย สิ่งที่แตกต่างคือการจัดวางเกราะเสริม และความเร็วในการออกตัวที่สูงกว่า ที่เป็นสาเหตุที่ว่าทำไม T72 ถึงถูกลด tier นะ
ก็มันออกตัวช้านะ
ซึ่งนอกนั้นก็เหมือนเดิมแล้วฮะ ทั้งเรื่องปืน เรื่องเกราะ และก็เรื่องป้อม BTS ฮะ BMP 2M คลาสรถถังเบา หรือ IFV ติดปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตรพลรถ 3 คน reload 0.1 วิ มาพร้อมกับอาวุธรองขนาด 152 มิลลิเมตร 4 กระบอก reload 2.2 วิ ความเร็ว 72 ถอยหลัง 12 กระสุนปืนหลักจะเป็นตามนี้ กระสุน missile จะเป็นตามนี้ มันคือ BMP 2 เวอร์ชันอัปเกรด ซึ่งก็ถามว่ามันอัปเกรดดีไหมก็เห็น2บ้องนั้นไหม
คล้ายๆกับ Desert Warrior ไหม
ไม่ใช่คล้ายอ่ะ คือเหมือนเลยแหละ คือข้อเสียนี้มันออกแนวข้อเสียที่ต้องระมัดระวัง เพราะส่วนมากอ่ะ ตอนเราเล่นน่ะ มันก็มักจะชิดกำแพงด้านใดด้านหนึ่งเสมอ ซึ่งก็เผื่อเวลาเราพลาดหรือสู้เขาไม่ได้ เราจะได้สามารถถอยกลับมาได้ และก็นั่นแหละ missile ติดกำแพงอ่ะนะ ส่วนเรื่องปืนก็อาบเหมือนเดิมฮะ ปืนหลักจัดการรถเบา ส่วน missile ไว้จัดการรถหนัก และก็น้องตัวเล็กน่ารัก
น่ารัก
ส่วนความเร็วก็ถือว่าดีฮะ
อะไรวะนั่น
ซึ่งสรุปก็ถือว่าดีฮะ Tier A ลด tier เพราะเรื่องบ้องเนี่ยแหละ ลดความสามารถในการเล่นเฉยเลย CSU 23-4V ติดปืนใหญ่ขนาด 23 มิลลิเมตร 4 กระบอก ความเร็ว 55 ถอยหลัง 8 พลรถ 4 คน reload 0.1 วิ กระสุนจะเป็นตามนี้ สั้นๆง่ายๆฮะ มันคือ SPAA หรือว่าปืนต่อต้านอากาศยาน มันยิงรัว มันยิงเร็ว และสำคัญสุด มันเจาะน้อย
ก็ถือว่าเจาะได้อยู่นะ
Tier AA ซึ่งในที่สุดก็คลิปนี้ก็จบลงแล้วฮะ ใช้เวลานานเกินตัวอยู่ แต่ก็นะ เอาล่ะไปละ